โอ้นักรบไปอยู่ไหนเนาะครับเนี่ย โอ้กำลังค้นหานักรบอยู่ครับเนี่ย โอ้ อากาศดีธรรมชาติสวยงามครับวันนี้ครับ โอ้น้ำขึ้นเต็มเลยเว้ย นอนเสียเนาะนักรบอยู่เนาะ เอาข้าวไหมหมาครับ เอาเอาบักแดงเอาเอา โอ้ยมึงห้นอยู่เอาเอาเอามึงมาได้ป่าวะเดี๋ยวเอา เอาโอ้เอาเอาหยุดแล้วเว้ยเอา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  หนึ่ง สอง สาม เอาลูกพี่มึงมาอยู่เอา นี่กินข้าวกินน้ำมันหรอวะนี่ โอ้ไก่ก็หลายเว้ย อาท่า ป่าทึบครับนักรบก็อยู่คนเดียวครับกำลังค้นหาอยู่ครับเลย ว่าจะมาขอหวยครับ อ่า โอ้กำลังค้นหานักรบครับดิ โอ้ป่าไม้ทึบขนาดนี้นี่
ใช่ใช่อาจารย์นะ
โอ้ฤดูฝนครับ ตามหายากครับนักรบไปดำนาครับ เกือบไม่เจอครับ
ไปดงแล้วหาอยู่หากินหาเฮ็ดหาหอน
ไปดงคนวะ ว้ยไปหาเห็ดวะ
เพิ่งเพิ่งหอกก็มาหอด้
โอ ยไปหาของป่าครับเดี๋ยว วันมามาก็ไม่เจอ
จำพรรษาอยู่ป่าแล้วจ้ะ
วันนี้วันดีครับวันอังคารครับ อังคารที่ สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกครับ วันอังคารครับวันนี้ครับ วันดีครับเลิกดีครับ นักรบก็จุดธูปแล้วครับเดี๋ยว เร่งรีบครับฝนมันจะลงครับเดี๋ยว ป่าทึบครับมีจงอางด้วยตัวที่นี่ครับเนี่ย
เออ
ถ้าเข้าถ้าไม่มี
เออเออ
นักรบมาแล้วก็อย่าเข้ามาเลยครับ
เออ
เพราะว่ามันมีความลี้ลับมีงูจงอางครับตรงนี้ครับงูเห่าครับผมผมผมเชื่อว่าเป็นงูเห่านะตัวดำๆนะเห่าดงนะไอ้ผ้า
ตัวเฮาแข้งนะ
เออเห่าดงน่าไม่ไม่ใช่จงอางหรอกแถวนี้ไม่มีจงอางนะ
อืมอ้าว
เอา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาพุทโธลอมธัมโมลอมสังโฆลอม อาพุทโธลอมธัมโมลอมสังโฆลอมพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถเอาสาธุเดเทวเทวดา ขอมาเป็นปักซักขีพยานให้มื้อนี้ก็มาขอตัวน้ำตัวดินน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางอ่าให้มันเคล็ดมันยำเด้อก็มีอ่า อ่ากำไฟซ้ายกำไฟขวา มีอ่า ของดีมาก เป็นสักขีพยานให้ คืออีง่างทั้งตัวผู้ตัวแม่เด้องวดเนี่ยนะ <laughs> เพราะมันศักดิ์สิทธิ์
<laughs> โอ้ครบเลยเนาะ
<laughs> เป็นอะไรก็ดีเทวเทวดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาซาธุ
เอานะโมล้อมธรรมโมล้อมถมโคล้อมแล้วนักรบครับแต่ชับพื้นที่เราเป็นบ่อยป่ะ
อ่า เออน้องค่ายนะเออ
จุดธูปไอ้ไข่แล้วนี่อ๋อจุดธูปไอ้ไข่แล้ว
โอเกโอโอเกสน้องค่ายอินอินเปลปลักฟัวปนังพิโชคิวซังซา
เอา เอาภาษาอะไรอย่างน้อนี่เนาะ
เออเพราะว่าน้องค่ายนี่มันฝนตกตลอดเวลาแล้วเดือนนะ
โอ้ ภาษาฝรั่งเศสเป็นบ่
อันนั้นก็พูดเป็นภาษาน้องไอ้ฟัง
โอ้พี่น้องต่างประเทศฝรั่งเศสก็ฟังดูครับ
<laughs> เออ เออ
มันมีจริงครับนักรบนิรนามฐานผีวังเปล่าครับ
อืมอืม ครับครับครับ
มันเรื่องราวเมื่อห้าสิบปีครับเดี๋ยวมีครับ
อืม อืม
โอ้คนจริงหรือเว้ย ไม่ใช่เป็นนิยายครับเป็นเรื่องจริงครับ ก็พี่พาก็ มาตั้งแต่อยู่มาอยู่ประเทศไทยหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันเท่าไหร่แล้วสองพันยี่สิบสามหมดจะเนี่ย
เออ ปีสี่สามนะเออ
สองพันยี่สิบสามก็สี่สิบแปดปีแล้วครับดิเออโธ่ ก็ มาขอหวยครับไม่มีเรื่องไอ้ไม่มีเจตนาอย่างอื่นครับ <laughs> งานไม่ว่า
<laughs> เออ
ขออภัยครับ
มีแต่ขอเลขขอหวยเท่านั้นละโพดฝ่ายมนุษย์มาหน้าไป
มามาขอหวยครับเคยเคยถูกครับงวดที่แล้วก็มีหนึ่งครับ
อ่า อืม
เพื่อน เอฟ ซี ที่นครพนมก็ไปถูกลอตเตอรี่ห้าแผ่นครับห้าฉบับ
โอ้
ไปซื้อสี่หนึ่งหนึ่งมันก็ออกเลขล่าง ที่ เอฟ ซี นครพนมก็บอกว่าไปเอามาน้อยว่างั้นโอ้ ก็ตามหานักรบสองสามวันไม่เจอไปดำนาหรือไป หาอยู่หากินไปพา
อ่าเข้าดงพูนแล้ว
เข้าดงหวะ
อืมเข้าดงอืม
โอ้ยคนคนนี้อยู่ป่าครับดิหาเก็บเห็ดบ่
อืม บ่ได้บ่ได้มาหาเก็บเห็ดเก็บหอกินไปตามธรรมชาติ
โอ้ยเกือบพ่อแล้วนี่นี่ ขนาดมาแต่เช้ายังเกือบไม่เจอนะครับนี่เขาจะไปแล้วนี่เข้าดงเข้าป่าแล้วนี่
อืม อาจจะออกเดินทางแล้ว
คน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 นี้เคยอยู่ป่าครับ <laughs> ความลี้ลับมีครับอืม เออเธอเธอ เออ
<laughs> เออ
โอ้วันนี้มี
อืม
คนเอาจัน เอาจันทลามาให้ครับเดี๋ยวโอ้
อืม
จันทลาก็เป็นสาวเวียงจันทร์ครับก็เป็น
<laughs> เออ สาวเวียงจันทน์
ทหารเสนารักษ์ครับ
<laughs>
ที่ตายในสนามรบครับ โอ้ผู้ใดเอามาให้ผ้าดิฮะ
อืมพุ่นแหล้ว
โอ้ใช่ตา
เออ เทวเทวดาเพิ่นเพิ่นมาโพดพายเพิ่นเอามาให้
โอ้สร้างยังสองเชือกเลยสร้างเจ้าชีวิตเลย
เออ
ก็
อืม
ไม่มีอะไรหรอกครับก็มาขอหวยครับ
อืม
ไม่ได้ เกี่ยวกับการเมืองการอะไรครับขออภัยครับขออภัยท่านวังเปาครับ
<laughs>
ท่านวังเปาก็เสียชีวิตไปแล้วครับ
เออ ปริศนาสัญลักษณ์มังเปา
แม่นไหมพ่า วังเปาเสียชีวิตหรอบ่
ก็เสียแล้ว
เสียสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โอ้สิบกว่าปีแล้วนี่
เสียหลายปีแล้ว
อยู่อเมริกาท่อแม่นบ่ ก็ขออภัยครับมาตบหูผมอื้อเรื่องงวดก่อนนี่หนึ่งหนึ่งนะโอ้ย มาบังไว้งวดนี้อย่าบังเลยครับนี่งวดนี้ ครับเอาไฟมันจะติดบ่ไหลผ่าน
ติดอยู่
<laughs> เอ้ยตาย โอ้พระอีง่างวะพระ
ครับครับครับตัวผู้ตัวเมีย
โอ้มาเป็นสักขีพยานครับเดี๋ยวอีง่างนี่พระได้มาจากภูเขาไฟวะฮะ
เออเออเออ ครับครับครับ
เอามาจากถ้ำอาจารย์ทำให้ครับเนี่ยไม่ค่อยเห็นครับ
เออ อ่าพวก อ่า
เออ มันมีตัวผู้ตัวเมียเนาะมันเป็นเป็น
เออไม่มีตัวผู้ตัวเมียมามาจากคาพวกควาย
เป็นพระ มันศาสนาพราหมณ์เนี่ยผมว่าเนาะบ่ไม่ใช่พุทธไม่ใช่พุทธ
สมัยก่อน
ปลุกเสกพราหมณ์บ่ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่พระพระพวกนี้ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นครับ คนรุ่นใหม่ครับ คนรุ่นใหม่ไม่ผมเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ไม่ไม่เคยเห็นครับ
โอ้ทุบทุบทุบบ่ยังไม่นะอาจารย์
โอ้เขียวหมูตันก็ยุข้อเลยหมดนี่
ครับครับครับ
ท้อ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 สิไปเข้าดงไหนเนาะ
<laughs> พูดแล้วเออ
ไปหาเสือใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับ
เออ เสือ เอาเขียวหมูตันติดไปทำ
ทุบทุบเขาไม่ไม่ดีนะอาจารย์
โอ้จันตลาบอกแล้วครับขึ้นเลยครับดิ ทูบไม่ค่อยดีครับมันชื้นครับนี่แต่ว่าแปดขึ้นนะนี่ครับปิดแปดขึ้นมาเลยครับนี่ ถ้าถ้าเท่าไอ้ผ้าแปดได้หนึ่งค่อยว่านะ
อืม
แปดสองเก้าหรือแปดเก้าสองเนาะนี่เนาะ
<laughs>
แปดครับแต่ไม่รู้นะ
อืม
เดี๋ยวมีแปดครับ สองแปดแล้วเด่นสองบ่จันทลานี่เป็นสี่นะนี่จันทลาดิ เขาจันทลามาให้ครับโอ้มันชื้นเนี่ยถูกชื้นหน่อยผ้าเนาะ
อืม
โอ้ ผมว่าเป็นเลขแปดครับนี่
อืม
เห็นไหมผ้า
ครับครับ
แปดมาก่อนเลยครับนี่ครับแปดนำหน้าครับ ทำไมมีแปดล่ะ <laughs> จันทราเด้อขออนุญาตได้จันทรา
ขออนุญาตทำอะไรลาย้
เอ ยจันทราเรานี่ <coughs> ผู้ใดเอามาให้บ่นี่บ่จักเอา
จันลาลาเอ้ยไปลีอยู่ใส่เด้ อจังบ่ตาวมาหนอ หรือว่าข้าแม่น้ำสนามใหญ่มาบังบ่นอ สาธุเด้อขอให้มีแต่ความสุขอยู่สบายเบาเบืองขออย่ามีความเศร้าโศกาของโศกจันทลาเอ้ย จันทลาเอ้ย เอาอย่างน้อมาฟังไว้ในใจบ่หูเบื่อจันทลาเอ้ย ขอขอบคุณด้วยครับขอสมห้วังทุกอย่าง
โอ ลำเก่าถึงจันทลาครับจันทลาก็เป็นทหารเสนารักษ์ครับ ถูกฝ่ายตรงกันข้ามเวียดนามยิงถล่มทหาร ยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ร้อยสามสิบครับ ลุงถือเต็นท์สนามทำให้จันทลาเสียชีวิต ก็พี่ พานักรบนิรนามก็ลำอะไรอาวรณ์ครับมีคนเอาจันทลามาให้ก็เลยคิดถึงจันทลาครับ จันทลา
เด้ออาจารย์เด้ออาจารย์อาจารย์เบิ่งเอา
เฮ้ย
ดูไปเด้อ
ครับ
ว่าไปแล้วอาจารย์บักกลับมาขึ้นนั่นแหละ
แปดหกครับเนี่ยดาว ผมว่าเป็นเลขหกนะพี่พาดิ
อืม
เอฟ ซี ดูช่วยนะครับเอฟ
อืม
ซี อุดรธานี อำเภอชัยวานครับ
<laughs>
ก็
โอ
เอฟ้ซีนครพนมครับดูครับ
เออ
มีแปดมีหกครับ <laughs> เบาจับซ้ายจับขวาครับเดี๋ยว ความเชื่อส่วนบุคคลครับ แล้วแต่ครับเป็นแนวทางครับ สำหรับคนเสี่ยงโชคนะครับถ้าคนไม่ชอบก็ผ่านครับ แปดหกเลย
มันซื่นอาจารย์
ขออนุญาตจันทราครับโอ้ไฟขยงเลยครับไฟขึ้นเลยครับกระดาษ ฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับที่หนองคายครับตกหนักด้วยครับ โอ้พี่พาก็รีบเร่งครับ จะเข้าป่าหาเห็ดครับ โอ
กลัวฝนจะตกล้งมา
กลัวฝนจะตกลงมาครับรีบทำครับดิควรเลยครับกระชับพื้นที่ครับขออนุญาตครับท่านวังเปาครับ ผมไม่ได้ลบหลู่ท่านนะครับ อย่ามาตบหูผมหูอื้อนะครับ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับ
แปดหกสี่บ่อาจารย์
เออเถอะ โอ้มาออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับนี่ เมื่อกี้ดิพี่พาดิอธิษฐานครับ เพราะว่าแกจะรีบไปครับ ไฟแดงขึ้นมาเลยครับความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางครับ
แปดหก
แปดหก หกอะไรครับนี่บังอย่าบังครับท่านครับขอขอขอความกรุณาครับงวดที่แล้วบังมีหนึ่งตัวเดียวโอ้ตาย โอ้เลขอะไรก็ไม่รู้นะนี่ได้ผ้า พี่พาก็เร่งรีบครับนี่ก็จะไปครับนี่ไปเจ็บเห็ดเพื่อนรออยู่ครับไปใส่ด้านซ้ายคนมาเปลี่ยนมาเลย
โอ้ยพูดแล้ว
โอ้ยไปแต่ไก่แท้
หกสี่บ่อาจารย์ หรือหกสอง
โอ้ยมันมันมืดมันดำนะครับเนี่ย โอ้ท่านติดตามชมก็ดูเองครับผมว่าแปดหกสองครับเนี่ย แม่นบ่อยผ้า
นั่นบ่
แปดหกสองครับ เอ้ยบังนะโอ้
สองหรือสี่
บัง มันก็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 อย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็ตีเอาครับ <laughs> เลขเลขเลข เลขที่สามเลขกัน ข้างล่างเนี่ยไม่ไม่ชัด
หรือเจ็ดเจ็ดบ่อาจารย์
แปดหกเจ็ดบ่
อืม
ก็ดูมันมันดูได้หลายอย่างเด้ แปดหกสองหรือแปดหกเจ็ดเดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ เห็นไหมผ้า หกห้าวะ
โอ้
โอ้
มันนั่นได้วะ
ไม่ไม่ชัดไม่ชัดครับ ว่าผัดไอ้ผ้า เอา แปดหกเจ็ดนะพอไหวผ้า
แปดหกสองนั่นแหละ
แปดหกสองบ่ โอ้ก็ดูครับมันไม่ชัดครับมันมีเงาบางๆครับ
อืม
ดูแล้วครับเงาเงาบัง
หรือเจ็ดบ่อาจารย์หรือแปดหกเจ็ดบ่
ก็ท่านท่าน ที่อยู่ทางบ้านติดตามชมก็
แปดหกเจ็ดหรือแปดหกสอง
เพื่อนเอฟ
แปดหกเจ็ดอ่ะ
ซี ก็ดูเอาครับ
แปดหกเจ็ดหรือแปดหกสอง
แล้วแต่โชคครับเป็นแนวทางครับ มีบุญมาวาสนามีก็ได้ครับ
เมืองครับอาจารย์
เออจัดอะไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ พรอันในประเสริฐขอให้บังเกิดแด่ท่าน ทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ